เซ็กซี่ครับรองเท้าไม่ใส่ค่ะ <laughs> ลงมันเป็นส้นสูงอ่ะ พอเป็นส้นสูงแล้ว ใส่แล้วมันสูงกว่าผู้ชายอ่ะก็เลยไม่ค่อยใส่ มันมันเป็นชุดเช่าไม่ได้แล้วไงถ้ามันเป็นชุดเช่าได้เนี่ยจะใส่อยู่นะ คือตอนนี้มันเสื้อผ้ามันเป็นแบบซื้อขาดแล้วอ่ะเดี๋ยวไม่ใช่ขับรถออกไปโดนชนตายข้าวที่กินไปนี่คือจบเลยนะ สีผมแต่ละคนชัดมากขนมปังนั่นฮอตจาก โอ ซี ฮะ <laughs> ใช่สวยสวยจริงเอ้ยวันนี้เห็นขนมปังไปถ่ายรูปที่ I have ซี พี ยู อยู่นะ เอาเรื่อง ก็คือ ใครขับมาชนนี่โกรธเลยนะ
ไม่มีใครแกล้ง
อ่า
สวัสดีครับ
หรอกคิดมาก
สวัสดีค่
ไม่
เอาเกมอะไร
ะ
แกล้ง
อะนับมาเลย อยากเล่นในเนี่ยพัมเมลอ่ะ
ฟังเบียร์หลบนอก
แต่ฉันมีสปอนนะสปอนเซอร์
หมันเคี้ยวไงหมันเคี้ยวไง ว่าแล้วก็เล่นอันอื่นเราก็เล่นอันที่ไม่ใช่ไม่ใช่ตีกันเองดิ
<laughs> เฮ้ยอยากเล่นด้วยจังเลยค่ะ
ว่าหมันเคี้ยวเรียนเชิญเลยฮะ
อุ๊ย
ครับสักครู่นะ
อย่างวะ
คุณหมอคะน้ำเกลือหมดแล้วค่ะ
ชิงนิ้วได้ยังครับ
มาม่าไปจบให้ดี
ครับสักครู่นะ
มาหมูสับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่แสบท้องด้วย
เดินทางปลอดภัยครับ
อุ๊ยขอโทษค่ะเมื่อกี้เอาเท้าเตะหน้าหมอ
ไรเดอร์ที่เขาเป็นคนเหนือ
หมอไม่เป็นไรฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คนอีสานใช่ไหม
ครับ
ใครเอ๋อใครเอ๋อขอไปดูก่อนใครเอ๋อ เอ้า ลืมล็อกรถและรถโดนขโมย เชี่ยรถโดนขโมย ใครขโมยรถไปอืม <laughs> จู่ๆก็มีคอนเทนต์ อืม เรียบร้อยได้ไปเยี่ยมสอนออีกแล้ว คุกกี้กู๊ดหรือว่าไม่มีคนอยู่แถวนี้เกินห้านาทีรถหาย พี่ชาย ฮัลโหลพี่ชาย
รถหายเหรอ
รถหายพี่หน้าโรงพยาบาล
พอรู้ป่ะใคร
ไม่รู้ค่ะหนูไปนอนโรงพยาบาลมาสองนาทีอะ
โอเคเดี๋ยวพี่ลองออกหาถ้าเจอแล้วยังไงต่อตีไหม
ถ้าเจอ ถ้าเจอหนูเอาตายพี่หนูพูดแค่นี้แหละ
ตีนะ
หนูตีเลย
งั้นกูตีนะอ่างั้นกูตีนะโอเคตามนั้น
เออหนูตีเลยโอเค ได้พี่
ตามนั้นตามนั้น
หา story เข้าบ้านก่อน <laughs> หา story เข้าบ้านก่อนอันนี้รถโอ้โหขอยืมหน่อยได้ไหม ชิบหายแล้วจำทะเบียนสุลต่านไม่ได้ด้วย ไม่ใช่สรุปคือแบบ รถหายเฉยๆอะรถหายแบบไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นรถหายเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เขินเลยนะ คือกุญแจมีหลายดอกไง <laughs> กุกุญแจมีหลายดอกไง เออ <laughs> พี่น้องเลือดร้อนเอาตายพูดแค่นี้หา story เข้าบ้านก่อน แบบว่ามันเงียบเหงาเกินไป อืม <laughs> สักพักเจ้าของจักรยานมา สรุปบั๊กนี่ฮาเลยนะร้อน
แข่งหรือเปล่าแข่งหรือเปล่า
อุ๊ยจะแข่งเหรอคะแข่งอะไรก็แข่งได้แต่แต่อย่าแข่งบุญวาสนานะคะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ย
อืม
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครกันบ้างครับเนี่ย
ผมจ่าอืม
จุ้ยครับ
หึ
จ่าโฮมครับ
จ่าโฮม
ครับ
อันนี้ล่ะคะ
จุ้ยครับ
คุณจุ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคมีอ๋อ
ว่าว่าแต่มันทำกุญแจยังไงครับเนี่ย
ทำมือเป็นรูปตัวเคค่ะ
อืม
อ๋อโอเค
คุณตำรวจครับ ไม่อยู่ ชิบหายลืมชื่อแล้วเออคุณจุ้ยฮะ
ครับครับ
เออด้าจะมาแจ้งความรถหายค่ะเดี๋ยวด้าพิมพ์ไว้ใน ข้อความตำรวจก่อน
ได้ครับ รถหายที่ไหนฮะ
หน้าโรงพยาบาลค่ะ
ได้ครับแป๊บหนึงนะครับ
พี่
ด้า
ฮะเจอแล้วเหรอ
ด้าแจ้ง แจ้งความก่อน แจ้งความ
เนี่ย หนูมาหนูมาหาตำรวจละ
เอ่อแจ้งความแล้วเอาแม่งสองทางเลย
เออฮะได้
เอาตำให้ตำรวจเอาด้วยแล้วเจอเจอเอาแม่งด้วย
เออ
โอเค
ได้พี่ขอบคุณค่ะ
อะไรอะมีอะไร
เออเปล่าผมจะถามเรื่องแจ้งความรถหายต้องทำยังไง
เออ โอเอสไอ
อ๋อก็ให้
หกเก้าหนึ่ง
บันทึกนี่เลยโทรศัพท์
เออหน้าโรงพยาบาลมันมันมันจะมีแบบว่ามันจะชอบไปอยู่ใต้ข้างล่างข้างล่างอะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับเจอหลายเคสแล้วเหมือนกันครับคือแบบว่าจอดจอดอยู่แบบล็อกรถไว้แต่ว่ารถมันจะไปอยู่แบบอุโมงค์ใต้โรงพยาบาลนะครับ
อ้าว อุโมงค์ใต้โรงพยาบาลเหรอคะพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับมันมันไปไม่ได้ครับจะต้องเรียกพระเจ้าครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ารถเรามันไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
ใช่ครับ
อะไรกันจะไปดูอุโมงค์กัน
ก็
ป้
ซะแล้ว
ก็อืม
า
ครับ
ป้าพาหนูไปดูรถหน่อยได้ไหมรถหนูหายอืม
ไปดูอุโมงค์เหรอ ไปดูอุโมงค์ไหนอะ
อุโมงค์พิศวงอะป้า
<laughs> แล้วรถแล้วรถเราหายที่ไหนอะ
หนูจอดรถไว้ตรงโรงพยาบาลน่ะแล้วคุณจุ้ยบอกว่ามันมีเคสที่แบบว่ารถมันมุดดินไปอ่ะ
อ๋อ
ใช่ครับพี่เปียกคือคือมันแบบว่ามัน
อืม
ครับ
มีหลายคนเลยแบบแจ้งความรถหายแต่ว่าไปเจออยู่ใต้อุโมงค์
อ๋อ
คือตรงตรงฟรีเวย์อะครับ พี่สาวตรงฟรีเวย์ตรงที่มันอยู่ขวาโรงพยาบาลนะครับตรงนั้นอะถ้าสมมติตรงนั้นมีก็คือมันมันก็อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าโชคไม่ดีก็คือมันก็อยู่ในอุโมงค์ครับ
ป้าพาไปดูหน่อยได้ไหม
ไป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  ไปไปไป ไหนวะเนี่ย
สวัสดีจ้าจ้า
ระวังจักรยานหายนะครับ
ฮะจักร
เออ ครับผม
จักรยานหายในอุโมงค์เหรอ
ไม่ใช่
โห จักรยานทั้งคันเลยเหรอ
อืมสุลต่านหนูหาย
สุลต่านหนูหายเข้าไปในอุโมงค์
หนูไม่รู้ว่าคนขโมยหรือว่ามันทะลุมิติพิศวงไปอ่ะ
อ๋อจอดไปที่โรงพยาบาลตรงข้ามเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ เนี่ยเนี่ยจอดตรงจักรยานเนี่ยแต่ว่าจอดข้างใน
อ๋อหายไป
ใช่
อยู่ในอุโมงค์
อุ๊ยในที่สุดก็ได้นั่งข้างคนขับปกตินั่งหลังตลอดเลยอ่ะ
โถเอ้ยอยากนั่งข้างก็ไม่บอก
อืมไม่ได้หรอกเดี๋ยวพี่หัวแตก
เดี๋ยวรอบหน้าให้นั่งข้างเลย
เฮ้ยขนาบข้างเลยนะ
ใช่ใช่แต่ล็อกมือเหมือนเดิมนะ
<laughs>
อุโมงค์มันจะอยู่ในอุโมงค์
ส่วนไหน
จะทะลุลงมา
ทำไมเราไม่เอาจุ้ยมาด้วยวะพี่
เออ อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย ด้วย อ่าจุยจุยช็อกไปละตอนนี้
<laughs>
จุยหมดสติไปละ
อุโมงค์ฟรีเวย์แล้วอุโมงค์ตั้งกว้างกว้าง
มันไม่น่าจะทะลุลงมานะมันน่าจะล่องหนหายไปมากกว่า
อ้าว
ใช่เพราะว่ามันมีหลายหลาย เคสที่แบบว่า ตอนเขาหาเขาหาไม่เจอพอไปทีนึงเหมือนแบบออกจาก
อืม
section แล้วแล้วก็กลับเข้าไปก็เจออะไรเงี้ย
ออกจาก session คือยังไงหนูต้องตมเหรอคะพี่
ไม่ก็เหมือนแบบออกจากพื้นที่ตรงนั้นไปไกลๆก่อนครับแล้วก็กลับเข้ามาใหม่อะไรเงี้ย
อืม เดี๋ยวมันก็กลับมาที่เดิมที่เราจอดเหรอคะ
บางทีก็จะเจอ ใช่ใช่ครับ แต่บางทีแบบกลับมาไม่เจอก็มีนะหายไปเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม งั้นเดี๋ยว เอาหนูไปส่งไว้ที่โรงพยาบาลก็ได้ค่ะเอ้ย
พาวไหมอ่ะ
ฮะ
พาวไหม
อุ๊ยตั้งพันห้าหนูไม่มีตังค์
โอ้ยทำไมทำไมเสียงต้องบีบขนาดนั้น
หนูไม่มีตังค์เลยพี่เปียว
โอ้ย โอ้ย เสียงบีบจังเลย
อ้ว
โอ้ย
พี่เปียว
ได้พันห้าแล้ว
พี่เอาหนูมาฆาตกรรมอ่ะ รถหายไม่พอโอ้ชีวิตเนี่ย เออวันนี้ไม่ใช่วันของด้า
เราไม่ได้ไหว้พระไหว้อะไรก่อนเข้าเมืองใช่ไหม
ปีนี้ปีชงพี่ชงท้ายปี
อืม
อืม โอเคหนูได้กลับโรงพยาบาลสมใจแล้ว
พี่ว่าพี่ ก่อนเข้าเมืองพี่ต้องไหว้ศาลพระภูมิอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะ ไม่น่าแตกได้นะ ไม่เคยไม่เคยแตกเลยนะ
แบดเดย์สินะ เศร้าอ่ะ อะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ได้หาหอกแล้วอะ เหนื่อยวะ พี่น้องหนูเพิ่งกินข้าวไป โคตรเศร้า
เลยพี่ไม่ได้กินเลย แต่พี่ให้ข้าวเดี๋ยวพี่ให้ข้าว
เออ วันนี้อาจจะโดนคุกกี้กูดก็ได้ พี่เปียกชาวติ้งหน่อยหนูไม่ได้ยิน
เป็นลางอะไรป่ะนะ
เป็นลางสังห
เออวันนี้เนี่ยวันนี้น่าจะมี
รณ์
อาเพศอะไรสักอย่างก็ได้
<laughs> น่าจะเป็นที่หนูแหละ
เออเอาตั้งแต่หัวค่ำเลยจ้างแต่หัวค่ำก็ ลุยตั้งแต่หัวค่ำ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ยืนรอบางนาเถอะอย่าไปไหนเลย ค่าข้าว ค่าข้าวสามร้อยค่าพาวอีกพันห้า
แล้วอยู่ใต้ดินด้วยเข้าถึงยากไปอีก
จะโดนค่าหมอเท่าไหร่ครับเนี่ย เงินไม่มีงานไม่ได้ทำรถหายตายในอุโมงค์ <laughs> ไอ้ถังนี้มันระเบิดได้ไงเนี่ย โอ้โห หมอหาไม่เจอร้องไห้นะ ไม่เบสหายนะถ้าอย่างนั้นอะ
เอ๊ะไม่มีแม้แต่เสียงไซเรนมาเลยนะ
เอ๊ะ หรือว่าหมอไป
เอ๊ะ
จีพี เอส ข้างบนนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะไม่เบสหนูจะหายไหมนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะไม่ไม่มีเสียงเลยนะสักนิดเดียวก็ไม่มีเลยนะ
เอ๊ะ เอาแล้ว
จะพีคมากเลยถ้าหมอลงมาแล้วหมอก็ระเบิดตุยอีก
ลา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 ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา